ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผีการ์ตูนแคทและการ์ตูนด็อกจะกินผู้หญิงคนนี้และจะไปตามล่าคุณ ภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เซนครับ Official
โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ในเกม Mini World นะครับผมก็วันนี้เป็น part แรกนะครับผมอันนี้คืออารมณ์แบบว่าคือเราติดอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าติดเกาะปะ <laughs> ติดเกาะก็คือแบบว่าเราอยู่กลางมหาสมุทรเลยทุกคนก็คือในแบบนี้ก็คือจะไม่มีพวกแบบป่าไม้หรือจะไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยนอกจากตรงเนี้ยนะครับทุกคนก็คือแบบว่า ติดอยู่ในกลางน้ำอย่างเงี้ยเออก็คือเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับผมผมตั้งไว้ประมาณเจ็ด part นะครับนะก็ถ้าเกิดใครอยากดูก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันนะครับก็ผมลองไปดูใต้น้ำเนี่ยมันคือตัวอะไรไม่รู้มันเป็นปลาปิรันย่าป่าวะทุกคนเดี๋ยวผมลองดำให้ลองดำน้ำดูดีป่ะลองดูนะ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยมันจะกัดเราป่าวะทุกคน ดูสิมันจะกัดเราไหม มันไม่กัดหรอเหมือนแบบว่าต่างคนต่างอยู่ป่ะเดี๋ยวผมลองไปคุยกับมันดิเฮ้ยปลาเปรันย่าว่าไง ผมว่าเป็นปลาเปรันย่าว่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว no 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 กูตายได้นะโอ้ยอุ้ยอุ้ย อืมจะสู้เหรอจะสู้จะสู้จะสู้เหรอ มาดีมาดีมาดี เอาเรียบร้อยตายแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปเอาดูนะครับว่ามันเป็น อะไรมั่งนะครับเผื่อแบบว่าเราสามารถเอาไว้กินได้นะทุกคน อุ้ยมีปลาไหลปลาเลยว่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้างตอนนี้หายใจจะไม่ออกเลยเนี่ยตอนนี้ อุ้ยจุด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  โอเค โอเคก็นะครับคือเราติดเกาะเนี่ยคือเราไม่สามารถไปเอาชีวิตรอดที่อื่นได้คือเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีของช่วยนะครับผมของช่วยของผมนี่ก็คือมีปืนผมไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะครับนะก็คือว่าเคยเล่นมาก่อนก็คือชอบปืนอันนี้นะครับแล้วก็จะมีธนูแต่ลูกธนูไปแค่อันเดียว ก็ไม่รู้จะเตรียมมาทำไมนะครับแล้วก็จะมีอ่า shovel นะครับผมนะ diamond shovel แล้วก็จะมีต้นไม้ไว้ปลูกนะครับผมใช่แล้วก็จะมีโต๊ะ craft แล้วก็จะมีเตาผิงนะครับแล้วก็จะมีอ่า small coal กับ charcoal นะครับก็ไม่รู้ว่ามันเอาอันไหนอันไหนมันเหมาะสำหรับการที่จะเอามาเผานะครับก็เอาอันนี้มาก่อนนะครับนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตียงใช่เราจะต้องใช้ตอนนี้แหละนะครับผมทุกคนแล้วก็จะมีหินแล้วก็จะมีไฟนะครับอืมแล้วก็จะมีอ่าบล็อกดินนะครับผมก็คือต่างจากช่องอื่นๆเลยนะครับนะเพราะว่าช่องผม มันไม่มีอาหารใช่เราต้องมานั่งหาอาหารเองนะครับนะก็เดี๋ยวเอาไว้ตอนตื่นแล้วกันนะเดี๋ยวเราขอหาที่นอนก่อนแล้วเราขอหาที่ปักไฟก่อนละกันอ่าเอาให้มันพอสว่างพอนะครับอืม ของมันต้องประหยัดใช้สอยนะครับทุกคน โอเคเรามานอนกันดีกว่าทุกคน ก็ ถ้าเกิดอยากแนะนำอะไรก็ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับส่วนที่อ่าคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับมินิโวที่ผมทำเป็นคลิปหนึ่งบาทไปนะครับก็มีคนมาเมนว่าพี่ขอ ยู ไอ ดี หน่อยพี่จะแจกให้นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยขอแค่ดูจบคลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะเอาให้นะครับนะอย่าเพิ่งกอแค่นั้นเองนะครับดูให้จบก็พอนะครับนะก็วันนี้ผมก็คิดคิดไม่ออกนะผมว่าจะไปล่าอาหารก่อนดีกว่าไหมพานนี้เรายังไม่ต้องอะไรมากนะครับเราจะล่าด้วยอะไรดีล่าด้วยนี้แล้วกันนะผมไม่ค่อยอยากใช้ปืนเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเค เออตัวนี้มันมันมันไม่ได้อาหารนะดิทุกคน ทุกคนรู้ว่าอันไหนได้ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่าปลาตัวนี้มันจะให้อาหารเราแน่นอนใช่ไหมเอ้ยนายไปไหนมานี่ มันรู้ทันว่ามันหนีเออนี่ไงได้มาแล้วทุกคนผมได้เนื้อปลามาแล้วตัวนี้มันจะฆ่าเราปะวะอุ้ยอุ้ยมันตีเราว่ะทุกคน เดี๋ยวมันมาสองคนเว้ยสู้ไม่ไหวหรอกเฮ้ย โอ้โหโอ้โหอืมเออมาดิมาดิมาดิเออตายไปแล้วหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนั่นแหละ นี่นี่นี่ไง เออเรียบร้อย ได้อาหารมาอย่างเยอะครับทุกคน เรียบร้อยถ้าสู้ตัวนี้ผมจะทุกคนว่าผมไหวปะ นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเหมือนปลาฉลามแต่มันปลาอะไรโอ๊ยโอ๊ยลืมเฮ้ยตายไม่ได้นะชิบหายแล้วทุกคนไม่ผมจะตายแล้วคือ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 ทันโอ้โห คือแบบเสี้ยววินาทีเลยนะเมื่อกี้ เออ <laughs> เมงอันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะมันต้ากิวคืออะไรวะทุกคน เอาไว้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะมันมาจากปลานี่มันเหมือนว่าเอาไปคาบอะไรสักอย่างมันจะสามารถหายใจใต้น้ำได้หรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะเออถ้าทุกคนรู้ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับตอนนี้ผมขอฮิวตัวเองก่อนละกันนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วคือแบบหิวจัดเลยตอนนี้ มา เอามามาวางไว้ซะอืม โต๊ะครับวางไว้ก่อนเลยโอ้โหหิวก็หิวจะตายก็จะตายอ่ะทุกคน charcoal ครับผม ผมจะลองดูนะว่า charcoal กับอา small coal อันไหนมันจะใช้ได้ อ่ะมา อ่าอันนี้ก็ใช้ได้นะเออ charcoal ใช้ได้ small coal ก็ใช้ได้ใช้ได้ทั้งสองเลยแหละทุกคน รอนะครับรอรอนี่ครับเออชอบชอบเอฟเฟกต์มันนะดูดิการเผาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราเติมพลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปสู้ต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวอันนี้เราจะปลูกต้นไม้รอบๆเลยนะครับ โอ๊ย ไม่นะเฮ้ย ตกน้ำอีกแล้ว เลือดก็เหลือน้อยโถ่ย ย่ำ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  โถ่ยผมวางผิด โอเคอันนี้ผมจะวางเป็นต้นไอ้ที่มันเป็นชื่อว่าอะไรเนี่ย อันเนี้ยครับทุกคนเป็นฟุตอ๋อมันเป็นผลไม้ อันเนี้ยอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นพวกพืชมั้งครับอันนี้เป็นผลไม้ครับเออดีนะที่ผมเอามา เยี่ยมเลย หมดแล้วอันนี้หมดพอดีเลยไม่พอดีเดี๋ยวมันขาดด้วย อันนี้ผมก็จะปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะเอ้ยปลูกฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าตื่นมาก็จะได้เห็นเออมีต้นไม้ล้อมรอบอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน โอเค อ่าเหลืออีกอันนึง ปึ๊บแล้วก็เกินอีกอันนึงก็ไปเอาไว้ตรงนู้นแล้วกันเนาะให้มันแตกแยกไปอันนึง วางได้ปะเออมันจะดูแปลกๆเนาะ โอเคได้เวลากินแล้วสินะโอเคเรียบร้อยคือผมกินไปแล้วใช่ไหมอ่าผมอ๋อยังไม่ได้กินดีกว่ากินครับ ตัวหนึ่งนี่ จากโอ้ ถือว่าดีเลยนะตัวหนึ่งนี่คือเท่ากับยี่สิบการหิวอะนะครับทุกคน อ่าผมว่าผมจะใช้ปืนในการต่อสู้ดีกว่าถ้าเกิดเราอยากได้อาหารจริงๆนะแต่ผมว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นะเออ เราใช้ไอ้นี่ทุบหัวมันก็พอแล้วมั้งทุกคนเนาะเดี๋ยว part หน้าอยากให้มีของแถมอะไรก็ทุกคนช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะผมไม่รู้จริงๆว่าต้องเอาอะไรมาใส่บ้างนะครับเพราะผมก็เพิ่งเล่นนะครับผมเออ โอเคอันนี้อาหารก็ต้องหมดแล้วแหละนะครับอืมนี่หมดพอดี เพราะว่าหิวขี้หิว อ่าโอเครอหิวเลือดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ผมว่าจะลงไปหาปลาตัวเล็กๆที่มันไม่ทำอะไรผมอะนะครับตัวนี้แหละ นี่แหละตัวนี้แหละโอเค เออฆ่าปลาพวกนี้มันจะโอเคกว่านะครับ หาที่มันไม่ค่อยลึกไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับทุกคน คือผมชอบเสียงเกมน้ำในนี้มากนะครับมันดูแบบเอ้ยสมจริงอะอะไรอย่างเงี้ยเก็ตป่ะทุกคน ถ้าผมฆ่าพวกนี้มันตีผมแน่นอนเอ้ย ตัวนี้ตัวแลตัวแลมาตัวแลสีสวยครับไม่ใช่อะไรหรอก โอเคผมว่ามันก็สนุกดีนะเล่นแบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนมาเล่นด้วยจะก็จะดีกว่าเฮ้ยน้องน่ารักนะแต่คือขอโทษนะนายต้องเป็นอาหารเราอะ <laughs> หิวไม่ไหวนะครับคือ part นี้เราจะยังไม่สร้างบ้านแล้วกันเฮ้ยต้นไม้เริ่มโตแล้วว่ะคืออย่า part นี้เราจะแค่แบบว่าเอาชีวิตให้รอดก่อนแล้วกันนะครับนะ อ่าปลาสีชมพูมานี่ เร็วข้าจะขาดหายใจตายแล้ว โอ้ยต้องขึ้นไปก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวตายเอาโอเค รอออกซิเจนหายก่อนผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงนู้นโอเคเห็นละ ไอ้ไอ้เจ้าปลานั่นนายอย่าเพิ่งกินนะ โอเค ผมต้องหายใจก่อนโอเคก่อนที่จะลงไปอืม สามสองหนึ่ง <gasps> ฮุบ อยู่ตรงนี้ คือคือ คือ เก็บ โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยกูนี่แหละจะหายใจไม่ออก คือผม สมจริงเกินเนี่ยทุกคน คือ <laughs> แบบว่าลองแบบว่าลองเราลองเล่นแบบสมจริงดูไงว่าแบบเออมันจะเป็นยังไง นะครับมันก็ค่อนข้างเอ้ยต้นไม้โตแล้ว เยี่ยมเป็นเลบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับแต่ตอนนี้คือผมใช้สมอโคดีกว่านะในการทอดปลานะครับ อืมโอเคถ้าเกิดผมแบบว่ามีของแถมเป็นอาหารมันจะดูแบบว่า มันจะดูแบบง่ายไปอะนะครับในการเอาชีวิตรอดก็คือเราก็ต้องแบบว่ารู้จักการล่านะครับผม นั่นแหละครับผมอันนี้เป็นพืชส่วนอันนี้เป็น อ่าผลไม้มันก็ต้องมีผลไม้ตกมาให้ข้าบ้างสิ ไม่มีเลยหรือ อ่าเอ้ยเมื่อกี้มันเห็นแอปเปิลหรือหรือตาผมคิดไปเองวะ มีแต่อันนี้ลงมาแทนอะ ไม่นะแอปเปิลอยู่ไหนอะนี่มันเห็นแอปเปิลเลยอ่ะนี่ไง อ่าเป็นเชอร์รี่ครับทุกคนมันไม่ใช่แอปเปิลนะครับ โอเค ต่อไป โอเค ผมว่าอนาคตก็จะทำให้มันเป็นแบบว่าโครงร่างบ้านไปเลยอะนะครับทุกคนทุกคน get ปะ <laughs> ผมลองกินเชอร์รี่ดูนะ อู้ ถือว่าเยอะอยู่นะในการหิวเนี่ย ในการที่เราหายหิวเนี่ยก็แบบพออิ่มได้อยู่อะ เอาละขุดไปเรื่อยๆครับผมทุกคนยาวๆครับวันนี้ มาบเดี๋ยว part สองผมว่าจะให้มันเอ้ยอะไรตกลงไปปะวะไม่น่าจะนะ part สองผมจะเริ่มสร้างบ้านนะครับอืมผมจะเริ่มสร้างบ้านแบบจริงๆจังๆละนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเอาไว้ เอา part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เตียงได้อะไรแบบว่าเรียบร้อยแล้วนะครับอาหารเราก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วเห็นปะเรียบร้อยแล้วเห็นปะทุกคนก็เดี๋ยว charcoal นี้เก็บไว้ข้างในก่อน small coal ใช่ไม่ใช่ small ไม่ใช่ charcoal โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับส่วน ยู ไอ ดี เนี่ยผมไม่ลืมแน่นอนโอเคอย่าออกไปให้นะครับอ่ะ ยู ไอ ดี ของผมอย่าลืม add กันมาเยอะๆนะครับนะอยากเล่นกับคนดูมากนะครับมา นี่ครับผม ยู ไอ ดี ของผมนะครับนี่ add มาเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สี่ เก้า สาม แปด ศูนย์ นะครับผมโอเคก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ดิมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเจอกัน part สองนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตาม Minecraft กันด้วยนะครับ Minecraft ก็ยังทำอยู่นะครับแล้วก็ซีรีส์หลายๆอย่างเลยแล้วก็คลิปเปิดหน้าของพี่ดิมด้วยนะครับเป็น vlog เป็นแกล้งเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย้